พี่น้องคะ เบิ่งในพุ่นน่ะ เพิ่นเกิดเป็นเงาเงาของเพิ่นจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าตัดหญ้าออกเพิ่นก็เลยบ่อันนี้ปานใดจ้ะพี่น้องจ้า เอาให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง ยังเพิ่นเป็นเงา ก็ดอกบ่ทันได้ใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้อง เห็นบ่เพิ่นเงาของเพิ่น นั่นน่ะพี่น้อง นี่เพิ่นเป็นเงาเงาบ่ใหญ่ปานใดจ้า นี่ก็บ่ทันได้เงาใหญ่จ้ะพี่น้องจ้าพ่อ งามๆนี่พี่น้องเงาบ่ใหญ่ นี่เห็นบ่เพิ่นกำลังเกิดพี่น้องกำลังสิเกิด พุ่นน่ะพี่น้องผู้ใดสิมาก่อนมาหลังผู้ใดสิมา ท่านพุ่นพี่น้องเห็นบ่กำลังเกิดจ้ะพี่น้อง กำลังเกิดเห็ดดำจ้ะพี่น้องพุ่น นี่ก็เงาหนึ่งค่ะพี่น้องคะนี่ เอาตัวพี่น้องพ่องามๆนี่ล่ะจ้ะนี่ นี่ล่ะพ่อแกงแซ่บๆนี่ เงาบ่ใหญ่เอา เพราะมันได้มาแล้วเด้พี่น้อง ได้มาแล้วเราก็ต้องเอา พี่อ้าว มันห้อยผู้ใดมางัดไว้นี่พี่น้อง นี่บ่ทันได้ใหญ่แสดงว่าบ่ฮู้จักว่าเห็ดกินมั้งนี่มางัดขึ้นถิ่มไว้ซื่อๆนี่พี่น้องนี่ถิ่มฮอดมีดตัดไว้พร้อม พุ่นพี่น้องกำลังสิเกิดกำลังงามๆจ้ะพี่น้องจ้า นี่ซ้ำพอกินดีๆนี่ล่ะพี่น้อง นี่ นี่เนาะ เอาอยู่พี่น้องเอาอยู่ อันมันน้อยก็ไว้ให้มันเกิดทีหลัง นั่นพี่น้อง พอแซ่บๆพองามๆนี่แล้วนี่ นี่แหละ มันอยู่ไกลเด้พี่น้องคันเฮาได้มาแล้วเฮาก็ต้องเอานะ มันจ้ะพี่น้องจ้า งามๆเอ้ยนี่แหละของแซ่บตัวนี้ เนี่ย เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอา นี่เห็นบ่พี่น้อง พ่องามๆจ้าพ่องามๆพี่น้องนี่สีขาวนี่กินได้บ่จ้านี่กินได้บ่นี่พุ่นน่ะ เงาใหญ่ใหญ่คือกันจ้าพี่น้องเนี่ย ก็คือเห็ดดำนี่เด้พี่น้องแต่มันหักเป็นสีขาวจ้า นี่เพราะว่าสีขาวบ่เคยกินจ้าพี่น้องจ้า พุ่นน่ะ สีขาวบ่เคยกินจ้า พุ่นน่ะเห็นไหม คือกันเลยค่ะพี่น้องกับเห็ดสีดำจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดว่ากินได้บ่น้อเนาะพุ่นน่ะ กำลังเกิดกำลังหลายพี่น้องพุ่นน่ะ หลายหลายพี่น้องจ้าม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 าเก็บเห็ดนำกันจ้า สวยๆ งามๆ จ้า เห็ดดำจ้า เห็ดดำ มาเก็บเห็ดดำนำกันเด้อจ้าเด้อ พุ้นน่ะพี่น้อง เห็ดถั่วสวยๆ พุ้นน่ะพี่น้อง งามงามคักอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดถั่วจ้า เห็ดถั่ว นี่ก็เห็ดถั่วค่ะพี่น้อง สวยๆ เอาบ่จ้า เอาบ่ น่ะพี่น้อง มันเห็นบ่ เอาไปซุบแป้งทอดก็แซ่บเด้อจ้า นี่พี่น้องค่ะ นี่ ไปซุบแป้งทอด นี่นะพี่น้อง งามๆ จ้า งามๆ พี่น้อง อันนี้เห็ดคู่เหมือนของอันเห็ดถั่วเด้อจ้าเด้อ พุ้นน่ะ เห็นบ่ งามคักงามแน่บ่พี่น้องว่า พุ้นน่ะ คู่เหมือนเห็ดถั่วจ้า สวยๆ งามๆ มาให้ชมซื่อๆ จ้า กินบ่ได้ นี่กินบ่ได้ ป๊าด พี่น้องพุ้นน่ะ มาเกิดคักเกิดแน่แท้พี่น้อง เห็นบ่ พี่น้องว่างามๆ พี่น้องว่าเห็ดหยังนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ งามคักงามแน่พี่น้อง เกิดคักเกิดแน่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ ข้อยก็มาเบิ่งเพิ่นบัดนี้ เบิ่งเพิ่นใหญ่พุ้นน่ะ ก็คู่เหมือนเห็ดถั่วจ้าพี่น้อง คู่เหมือน ก็ต้องระมัดระวัง ต้องเบิ่งดีๆ เด้อพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งชมนำกันจ้าพี่น้อง เห็ดกินได้กินบ่ได้เบิ่งดีๆ เด้อจ้าเด้อ คันเข้าป่าเห็ด